ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงภูไทนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำเสนอท่านผู้ชมไปในเรื่องของ การทำคราดนะครับพรวนดิน ในแปลงผักเล็กๆน้อยๆนะครับ และผมก็เอามาทดสอบ ในร่องอ้อยตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ดูว่ามันใช้งานเหมาะสมกันหรือว่าใช้งานกันได้ไปด้วยกันหรือไม่นะครับ ก็ในวันนี้ก็ ฝนตกมาหลายวันแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็จะทำให้การพรวนดินนั้นคงจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้การพรวนดินนั้นมันก็จะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ผมก็จะพยายาม ทดสอบดูก่อนนะครับ การทดสอบเป็นไปอย่างไรนั้นนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็น รอยสับหรือรอยครูดนะครับ ของคราดพรวนดินที่ผมได้ นำเสนอท่านผู้ชมไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ว่าผมได้ทำคราดพรวนดินไว้สำหรับ พรวนดินในแปลงผักเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยเอามา ลองพรวนดินในร่องอ้อยดูนะครับ ปรากฏว่ามันเล็กไปนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ ตอนที่ผมมาพรวนดินตอนนี้เนี่ยนะครับ ฝนตก ดินมันเหนียวมากนะครับ มันติดนะครับ ก็เลยทำให้การพรวนนั้นไม่ดีนะครับ และจากที่ผมได้พรวนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ปรากฏว่า มันไม่เหมาะกับร่องอ้อยนะครับ เพราะว่าร่องอ้อยมันมันมีความกว้างมีความใหญ่นะครับ เราจะ พรวนไปในครั้งเดียวนะมันไม่ได้นะครับ มันต้องสับหลายครั้งนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เสียเวลานะครับ แล้วก็ต้อง ออกแรงนะครับ โดยเฉพาะแรงคนนะครับ มันไม่ถึง แรงคนไม่ถึงนะครับ เพราะว่า ก่อนจะได้แต่ละร่องมันคงใช้เวลานานนะครับ ก็เลย เป็นนั้นว่าใช้ในร่องอ้อยไม่ได้นะครับ ในร่องนี้ผมก็ได้พยายามพรวนให้มัน ดูดีขึ้นมานะครับ แต่มันก็ต้องใช้แรงมากแล้วก็ใช้เวลาเยอะนะครับ ก็ทำมาได้ประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ในการนำคราดพรวนดินนะครับ มาทดสอบ กับร่องอ้อยนะครับ ซึ่งผมก็ได้พยายามทดสอบดูแล้วนะครับ สิ่งที่เห็นชัดก็คือหนึ่งแหละครับมันมันเล็กเกินไปนะครับ สองนะครับต้องใช้แรงงานคนที่ค่อนข้างหนัก เพราะว่าเราจะต้องขุดลงไปแล้วก็ดึงนะครับ ขุดแล้วก็ดึงขุดแล้วก็ดึงนะครับก็คงจะใช้แรง คนเยอะพอสมควรนะครับ ตอนที่ผมขุดตอนนี้นะครับ มันเป็นดินที่เปียกนะครับ มันเป็นเป็นโคลนนะครับ มันจะติด ค่อนข้างมากนะครับ เราก็จะดึงยากนะครับ ทำให้การพรวนนั้นลำบากนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมๆแล้วนะครับ ในการพรวนนะครับ ก็ไม่เหมาะกับร่องอ้อยเนาะเพราะว่าร่องอ้อยมันเป็นร่องที่ใหญ่แล้วก็กว้างนะครับ เวลาเราหว่านปุ๋ยไปแล้วเนี่ยครับ เราจะกลบปุ๋ย โดยที่ผมนะครับได้คิดหรือวางแผนไว้นะครับ ว่าจะนำคราด ตัวนี้นะครับคราดพรวนดินมากลบ ทีนี้ผมก็มาทดสอบดูก่อนก่อนที่จะทำงานจริงๆนะครับ พอทดสอบดูแล้ว ก็คงจะไม่ได้ผลนะครับ ก็คงจะต้องใช้รถไถเดินตามมันถึงจะเหมาะสมกับร่องอ้อยตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้คราดพรวนดินแล้วก็ดึงเอาเนี่ยคงไม่ได้นะครับ เพราะว่า หนึ่งละใช้แรงคนนะครับ สองการใช้เวลาก็คงจะใช้เวลาที่ยาวนานนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกล่าวโดยสรุปก็คือ จะใช้งานได้แต่เพียงการ พรวนดินในแปลงผักเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ถ้าจะมาพรวนดินในร่องอ้อยอันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมจึงได้นำ เสนอท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามที่ผมได้ กล่าวไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จึงมาทดสอบดูนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและชมมาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะนำเรียนท่านผู้ชมมาติดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ